สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาแนะนำวิธีการ gen รูปภาพนะครับเพื่อนำไปใช้ประกอบอในส่วนของการทำ music นะครับหรือว่าทำ ทำเพลงลงบนช่อง YouTube ของเรานะครับผมซึ่งเจ้าตัว โปรแกรมที่ผมใช้นะครับหรือว่า เอ ไอ ที่ผมใช้เนี่ยชื่อว่า Leonardo นะครับซึ่งผมใช้แพ็กเกจฟรีนะครับผม ซึ่งก็จะมีข้อจำกัดนะครับ gen ได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบโทเค็นนะครับผมแต่ผมลองทำเล่นๆก็ยังใช้ไม่ถึงนะครับผม เดี๋ยวเราไปกันที่ ตัว ตัวเว็บไซต์ของ Leonardo กันนะครับ ในส่วนของ Leonardo นะครับเขามี gen รูปภาพด้วยนะครับแล้วก็มี gen หลายๆอย่างเลยนะครับแต่ว่าผมใช้แค่รูปภาพนะครับ หลังจากที่เรามาที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็มาที่ Launch App ได้เลยนะครับ อันนี้ผมทำการสมัครสมาชิกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็เลย คลิก Launch App ก็เข้าระบบได้เลยนะครับ โอเคครับในส่วนของโทเค็นตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยครับจะเป็นเครดิตต่อวันนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขา reset ช่วงเวลาไหนนะครับแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่า จะ reset อีกครั้งในสิบแปดชั่วโมงนะครับ ซึ่งถ้าผมใช้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบวันนี้อีกสิบแปดชั่วโมงผมก็ได้กลับมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็สามารถที่จะ gen ได้นะครับ ในส่วนของตัว leonardo dot เอ ไอ เนี่ยครับสามารถที่ gen รูปภาพได้นะครับสามารถที่จะทำ วิดีโอ motion ได้นะครับ real time canvas นะครับ real time Generation นะครับ Canvas Editor นะครับแล้วก็ Universal Upscaler นะครับผมซึ่งเครื่องมือต่างๆนะครับที่นอกเหนือจาก Image Generator เนี่ยผมก็ไม่เคยใช้นะครับก็ไปลองใช้กันดูนะครับใครใช้ ฟังก์ชันไหนแล้วน่าสนใจก็มาทำคลิปแนะนำกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาที่ Image Generation นะครับ ของผมจะเจนรูปภาพสำหรับไปทำปกนะครับกับ Music Track ที่เป็น lofi Music นะครับผมซึ่ง ซึ่งถ้าผมเจนเองเนี่ยผมก็อาจจะพิมพ์แค่คำว่า lofi Girl อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็จะใช้วิธีการไปค้นหาจากทาง สักครู่นะครับ Free Prompt นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวลองค้นหาดู free prompt นิดนึงนะครับ มันจะมี prompt เดิมที่ผมเคยอ่า generate อยู่นะครับ ก็จะเป็นพวกประมาณนี้นะครับ ซึ่ง สักครู่นะครับ ผมจะใช้วิธีการให้ให้ระบบมัน อ่า reuse แล้วกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็ก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ ให้ ให้ตัว Leonardo เนี่ยครับช่วย gen ให้นะครับ อันนี้ผมก็จะ ใส่ตัวเดิมนี่แหละนะครับ เดี๋ยวมันจะ gen ให้ใหม่นะครับ แล้วก็ เลือกเป็น number of image เลือกเป็น แปด แล้วกันนะครับ แล้วก็ แปด ภาพเนี่ยเราจะใช้เครดิตอยู่ที่ ยี่สิบ โทเค็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเลือกสไตล์ดูว่าจะเป็น ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมเลือกเป็น illustration แล้วกันนะครับ แล้วก็ contrast contrast เอาเป็น medium แล้วกันนะครับ ในส่วนของ image ผมเลือกเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ จะได้ จะได้ format พอดีกับทาง หน้าจอ YouTube นะครับ จากนั้นก็ generate ได้เลยนะครับ ใช้ใช้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใช้ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด token อ่า ถ้าเป็น quality ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ คลิก generate ได้เลยนะครับ ในส่วนของ prompt เนี่ยลองอ ลองเขียนลองหาจากในอินเทอร์เน็ตมาแก้ไขดูได้นะครับ เพราะของผมก็ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เลยใช้จากอินเทอร์เน็ตมาประติดประต่อกันนะครับ ถ้ารูปภาพออกมาตรงใจก็ใช้เลย ถ้าไม่ตรงใจก็ไม่ใช้นะครับ เห็นไหมครับ รูปภาพมันก็จะโทนคล้ายๆกันนะครับ โทนคล้ายๆกัน เพราะเป็นมันเป็นคำสั่งเดียวกันนะครับ แต่ก็ จะไม่ได้ซ้ำกันนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรา generate เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการ ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ดาวน์โหลดมาทั้งหมดเลยนะครับ ดาวน์โหลดมาหนึ่ง สองนะครับ สามนะครับ อาจจะ เอาภาพทั้งหมดไปทำเป็นสไลด์ก็ได้นะครับทำเป็นสไลด์ให้มัน ค่อยๆวนไปเรื่อยๆก็ได้ในวิดีโอของเรานะครับ เจ็ดนะครับ แล้วก็อีกภาพหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับในการ gen รูปภาพนะครับ ก็ ใช้ Leonardo นะครับ จริงๆตัว Image AI Image Generator เนี่ยมีหลายตัวนะครับ อย่าง Midjourney ก็มีนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ถนัดใช้นะครับ เพราะว่าไม่ไม่เคยใช้เลยนะครับ ก็มามาลองใช้ในส่วนของ Leonardo รู้สึกว่าใช้ง่ายดีนะครับ ก็เลยหยิบมาแนะนำนะครับ โอเคครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับ สร้างภาพประกอบ Music Track ด้วย AI Image Generator นะครับ ซึ่งเป็นตัว Leonardo ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นการนำรูปภาพแล้วก็ Music Track มารวมกันนะครับ แล้วก็ Export ออกมาเป็นวิดีโอก่อนที่จะอัพขึ้น YouTube กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ